บทที่ 1374 กลียุคแห่งความมืด 1 ในที่แห่งหนึ่งณเส้นทางสวรรค์ โลกสวรรค์มัคคายุทธ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในแดนมงคลแห่งเทพเจ้าเดิมซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เป็นสถานที่ที่เผ่าขนนกอันทรงพลังเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ ที่นี่มีชาวเผ่าขนนกจำนวนนับไม่ถ้วน พร้อมจำนวนปีกบนหลังที่แตกต่างกัน ทันใดนั้น เกิดหลุมทมิฬปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งโดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ หลุมทมิฬเริ่มหมุนตามเข็มนาฬิกาก่อนที่วงหมอกดำจะแผ่ซ่านไปทั่ว หลุมทมิฬนั้นขยายใหญ่ขึ้นและเร็วขึ้นพร้อมกระจายออกไปดั่งหมอก ในช่วงเวลาอันสั้นท้องฟ้าทั้งหมดถูกปกคลุม ชาวเผ่าขนนกทุกคนแหงนมองท้องฟ้าด้วยความตกใจ บางคนกระพือปีกอย่างอาจหาญบินไปยังที่สูงเพื่อมองดูหมอกสีดำอย่างประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้น ขณะที่ชาวเผ่าขนนกสามัญบางคนตกตะลึง ก็เกิดเสียงดังสนั่นราวกับฟ้าร้อง มีร่างที่สง่าผ่าเผยพลันปรากฏในสายตาของผู้คนแห่งเผ่าขนนก ใต้เท้าเนี่ยชอวีพวกเราไม่อาจทราบได้จู่ๆหลุมทมิฬก็โผล่ขึ้นและภาพก็เป็นดั่งที่เห็น ชาวเผ่าขนนกเองก็ไม่ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นจึงได้แต่ตอบเช่นนี้ หลังจากได้ฟังแล้วชาวเผ่าขนนกนามว่าเนี่ยชอวีก็ขมวดคิ้วพลางมองขึ้นไปบนท้องนภา เนื่องจากผู้อาวุโสเซี่ยงเจ๋อวี่ถูกคุมขัง จึงมีผู้อาวุโสระดับสูงและมากประสบการณ์หลายคนเข้ามาควบคุมดูแลเผ่าขนนก เผ่านี้จึงเริ่มกลับมามั่นคง ชาวเผ่าขนนกบางคนทราบดีว่าความมั่นคงนี้อยู่ในระดับเบื้องต้นเท่านั้น เนื่องจากชาวเผ่าบางคนคือผู้ฝึกยุทธซึ่งมีความทะเยอทะยานจึงยังไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบัน เนี่ยชอวีเป็นหนึ่งในนั้น เขาเป็นหนึ่งในผู้ฝึกยุทธที่พยายามเป็นผู้นำและควบคุมดูแลทั้งเผ่าขนนก อีกทั้งเนี่ยชอวียังเป็นผู้ที่ทรงอำนาจมากที่สุดในบรรดาผู้ฝึกยุทธ ในแง่ขององค์การบ่มเพาะก็เช่นกัน หากไม่ใช่เพราะชื่อเสียงอื้อฉาว ความไร้ที่นิยมและการขาดคุณสมบัติที่จะเป็นผู้อาวุโส อาจจะได้ปกครองเผ่าขนนกไปนานแล้ว พื้นที่นี้เป็นอาณาเขตของเขาดังนั้นจึงเป็นสมาชิกระดับสูงแห่งเผ่าขนนกที่มาถึงที่นี่ก่อน หมอกดำเริ่มควบแน่นและหนาทึบขึ้น ทันใดนั้นหลังจากที่คลื่นแสดงความผันผวนแสงสีดำพุ่งออกมา ก็มีประตูขนาดใหญ่ที่มีความสูงและกว้างนับพันจ้างงอปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา ด้านหลังประตูมีดวงตาที่ดำมืดราวกับน้ำหมึกและเหวที่ไร้ก้นบึ้ง ประตูตกลงสู่พื้นตรงหน้าผู้คนแห่งเผ่าขนนก พลังแห่งความมืดที่หนาแน่นกระจายออกไปราวกับคลื่นที่ซัดร่างของพวกเขา ทำให้ร่างสั่นเทา ขณะที่ผู้คนแห่งเผ่าขอนนกรวมถึงเนี่ยชอวีตะลึงงัน ร่างสีดำก็พวยพุ่งออกมาดั่งน้ำทะเลไหลหลาก อีกทั้งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ในช่วงเวลาอันสั้นร่างมืดจำนวนเหลือคณานับพลันปกคลุมทั่วท้องนภา พวกมันคือปีศาจแห่งความมืดในแดนต้นกำเนิด ช่างน่าสะพรึงกลัว กองกำลังเช่นนี้น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าที่จะรับไหว แม้แต่เนี่ยชอวีซึ่งมีการบ่มเพาะระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นสวรรค์นิรันดร์ก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเครือเมื่อรู้สึกถึงพลังของปีศาจแห่งความมืดเหล่านี้ เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าในบรรดาปีศาจมีจำนวนเท่าใดที่มีฐานการบ่มเพาะซึ่งอยู่เหนือกว่าต้องมีผู้ฝึกยุทธขั้นสวรรค์นิรันดร์เป็นแน่ ไม่ทราบว่าพวกเจ้ามาที่ดินแดนของเผ่าขนนกเพื่อจุดประสงค์ใด ในที่สุดผู้อาวุโสแห่งเผ่าขนนกทั้งสามก็เดินทางมาถึง ชายชราทั้งสามมีระดับการบ่มเพาะคล้ายกับเนี่ยชอวีซึ่งก็คือระดับครึ่งก้าวสู่ขั้นสวรรค์นิรันดร์ เมื่อพวกเขาเห็นปีศาจแห่งความมืดเหล่านี้และสัมผัสถึงความผันผวนของลมปราณ จึงรู้สึกหวาดผวาไม่ต่างจากเนี่ยชอวี ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย น้ำเสียงที่เปล่งออกมาแสดงถึงการให้เกียรติอย่างยิ่ง ดินแดนแห่งเผ่าขนนก ซึ่งอย่างที่ใต้เท้าติงถงกล่าวพวกเขาคือเผ่าขนนกจริงๆด้วย ปีศาจแห่งความมืดซึ่งยืนอยู่ตรงกลางไม่ได้ให้ความสนใจกับชายชราทั้งสาม ทว่าหลังจากมองไปรอบๆเหล่าปีศาจก็กล่าวด้วยความโอหัง ไม่อาจมีใครโต้แย้ง พวกเจ้าทุกคนจงรวมทัพกับกองทัพแห่งความมืดของพวกข้า ที่นี่เป็นที่แรกในสังสารวัฏ6เส้นทางที่พวกข้ามาถึง และอีกไม่นานทั้งสังสารวัฏ6เส้นทางจะตกอยู่ในกำมือของใต้เท้าติงถองอ ขณะที่ปีศาจกำลังกล่าวกองทัพแห่งความมืดที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้ขยับหรือส่งเสียงแม้แต่น้อย ทว่าปราณมหาศาลพลันปะทุขึ้นอย่างรุนแรงจนมิติสั่นคลอน ผู้คนแห่งเผ่าขนนกกลัวจนตัวสั่น ร่างกายของพวกเขาเย็นยะเยือกราวกับว่ามีดาบและกระบี่นับพันเล่มทิ่มแทงเข้ามา เหมือนลูกไก่ในกำมือที่พร้อมถูกฆ่าชีวิตได้ทุกเมื่อ ในนามของติงถงและกองทัพปีศาจแห่งความมืด เผ่าขนนกจงรวมทัพกับของพวกเรา ใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งสามแห่งเผ่าขนนกและเนี่ยชอวีเปลี่ยนไป หัวใจของพวกเขาเต้นไม่หยุด พวกเขาทราบว่าติงถงคือใคร ในตอนนั้นติงถงเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณและมีพรสวรรค์อันน่าทึ่ง หากไม่ใช่เพราะสติปัญญาของติงห้าวอ สังสารวัฏ6เส้นทางคงจะตกอยู่ในเงื้อมมือของเขาแล้ว ไม่ใช่ว่าติงถงถูกปราบแล้วหรือ ไฉนตอนนี้ ดูเหมือนว่าติงถงจะฟื้นฟูฐานการบ่มเพาะของตนแล้ว แถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกหลายร้อยเท่า ไม่เช่นนั้นคงจะไม่มีกองทัพอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่จงคิดให้ดี ปีศาจแห่งความมืดเอ่ยขึ้น เพียงไม่กี่คำพลังงานขับเคลื่อนฟ้าดินพลันกดลงไปที่อีกฝ่ายทั้งสามคน แรงกดรุนแรงมากจนทำให้พวกเขาหายใจลำบาก เผ่าของเนี่ยชอวีต้องการเข้าร่วมกองทัพอันสูงส่งเพื่อรับใช้ใต้เท้าติงถง และจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของใต้เท้า ก่อนที่ผู้อาวุโสทั้งสามแห่งเผ่าขนนกกล่าว เนี่ยชอวีก็เอ่ยขึ้นก่อนใครพลางคุกเข่าด้วยความเคารพยิ่ง บุคคลเช่นเนี่ยชอวีเข้าใจโดยทันทีว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังอันน่ากลัวจนไม่อาจต้านทานได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ผลขององค์การขัดขืนคือความตาย ตั้งแต่ในอดีตติงถงมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวอยู่แล้ว และตอนนี้ยังกลับมาที่สังสารวัฏหกเส้นทางด้วยความแข็งขัน ผู้ที่ก้มหัวเป็นคนแรกมักจะได้รับความโปรดปรานจากอีกฝ่าย และยังอาจบรรลุเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จมาเนิ่นนานนับพันปี ผู้อาวุโสทั้งสามแห่งเผ่าตกใจจนหาคำกล่าวไม่ได้ ทว่าเวลาผ่านไปพวกเขาจึงตระหนักในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเกี่ยวกับความต้องการที่จะรวมทัพกับเผ่าขนนกเมื่อไม่นานนี้ ผู้อาวุโสทั้งสามแห่งเผ่าขนนกยังเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม พวกเขาทราบดีว่าแม้จะใช้พละกำลังทั้งหมดก็ไม่อาจต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ ผู้คนแห่งเผ่าขนนกยินดีที่จะรวมทัพกับใต้เท้าติงถองอ หลังจากมองหน้ากันผู้อาวุโสทั้งสามก็คุกเข่าลงเหมือนกับเนี่ยชอวี เหอะ เจ้าเป็นคนแรกที่ยอมจำนนมีสติปัญญาดีนี่ข้าพึงพอใจมากจากนี้ไปเจ้าจะเป็นผู้ควบคุมดูแลกองทัพเผ่าขนนก ปีศาจแห่งความมืดจ้องเขมองอไปที่เนี่ยชอวี แม้น้ำเสียงจะดูซึ่งไร้อารมณ์แต่ก็แฝงความพึงพอใจอยู่ในนั้น ขอบคุณท่านผู้อาวุโสสำหรับการเลื่อนขั้น ข้าจะทำดีที่สุดเพื่อให้ใต้เท้าติงถงครอบครองเขตแดนเส้นทางสวรรค์ได้ เนี่ยชอวีรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งพลางรีบโค้งคำนับสามครั้ง ผู้อาวุโสทั้งสามแห่งเผ่าขนนกแน่นิ่ง เมื่อเห็นท่าทีที่กระฉับกระเฉงของชายผู้นี้พวกเขาก็ไม่อาจกล่าวอะไรได้ ดังนั้นจึงได้แต่ก้มหน้าก้มตายอมรับข้อตกลงนี้ ป่าสมุทรอันกว้างขวางและไร้ขอบเขต มีคลื่นแล้วคลื่นเล่าทั้งจากที่ใกล้และไกลซัดไปข้างหน้าทำให้ทะเลพลุ่งพล่าน ในขณะนี้มีเงาดำหนาแน่นปรากฏบนพื้นผิวทะเล พลังแห่งความมืดแผ่ซ่านไปทั่วล่า หมอกกระจายไปทั่วทะเลอย่างดุเดือด เป็นเหล่าปีศาจแห่งความมืด และเบื้องหน้าของปีศาจแห่งความมืดเหล่านี้มีชาวเผ่าขนนกทั้งสี่ซึ่งก็คือเนี่ยชอวีและผู้อาวุโสแห่งเผ่าขนนกทั้งสาม เย่ชอวีชี้ตรงไปข้างหน้าไม่ไกล ก่อนจะประสานมือคารวะและหันไปทางผู้นำปีศาจแห่งความมืดพลางกล่าวด้วยความเคารพ ใต้เท้าเซินถูนี่คือพื้นที่ของเผ่าสมุทรณเขตแดนเส้นทางสวรรค์ ปรากฏว่าผู้นำของกองทัพปีศาจมืดเหล่านี้ คือเซินถูผู้นำกองทัพโจมตีเผ่ามายา ขณะมองไปที่ทะเลโดยรอบเซินถูถามว่า อธิบายเกี่ยวกับสถานที่นี้ให้ฟังซิ ขอรับ เย่ชอวีกล่าวช้าๆ ณ ตอนนี้เผ่าสมุทรปกครองโดยเทพสมุทร แต่ดูเหมือนว่าเทพสมุทรยังไม่ฟื้นตัวกลับสู่สภาพเดิม ดังนั้นผู้ที่ควบคุมดูแลเผ่าสมุทรจึงเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสูงแห่งเผ่าเงือก เผ่าสมุทรแบ่งออกเป็น7กลุ่มได้แก่เผ่าเงือก เผ่ามนุษย์ฉลาม เผ่าฉลามคลั่ง จากนั้นเนี่ยชอวีจึงเล่าในทุกสิ่งที่เขาทราบเกี่ยวกับเผ่าสมุทรให้กับเซินถูฟัง เป็นเรื่องง่ายที่จะปราบปรามและเกณฑ์เผ่าที่ไร้ผู้ฝึกยุทธขั้นสวรรค์นิรันดร์เซินถูพยักหน้าจากนั้นหันศีรษะมองเซ่ออลี่ที่อยู่ไม่ไกลพลางกล่าว ข้าจะทิ้งกำลังพลไว้ให้เจ้าและจะปล่อยเจ้าไว้ที่นี่ ส่วนข้าจะนำกองทัพไปทางเหนือและเกณฑ์เผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายและอสูรที่นี่ทั้งหมด เซ่ออลี่หัวเราะเบาๆพลางกล่าว พี่เซินถูไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ดีอย่าใช้เวลานานเกินไปหากมีใครขัดขืนก็สามารถใช้น้ำอันธการที่ใต้เท้าติงถงมอบให้พวกเราเพื่อเปลี่ยนเผ่าสมุทรบางส่วนให้มาอยู่ฝั่งของพวกเราและปล่อยให้สู้กันเอง ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพลังงาน เมื่อพวกเขากล่าวเสร็จเงาก็ปรากฏขึ้นด้านหลังและก่อตัวเป็นวงมืด ในเสี้ยวเวลาต่อมาเซินถูและกองทัพปีศาจแห่งความมืดรวมถึงเนี่ยชอวีพลันถูกห่อหุ้มด้วยวงมืดและหายไป เข้าไปจัดการสักครั้ง หลังจากที่เซินถูหายตัวไปเซ่ออลี่ก็หัวเราะเหมือนนกเค้าแมวพลางโบกมือสั่งให้เหล่าปีศาจแห่งความมืดที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาลงทะเลไปพร้อมๆกัน ณ เขตแดนป่าสมุทร พี่เซินถูบอกว่าให้ประหยัดเวลา ถ้าอย่างนั้นข้าจะประหยัดเวลาในการตามหาพวกเขา พวกเจ้าส่งเสียงคำรามให้หนักๆข้าคิดว่าในไม่ช้าเผ่ามนุษย์ฉลามจะมาถึงที่นี่ เซ่ออลี่เหาะอยู่เหนือทะเลเขาโบกมือและสั่งการ โฮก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  ภายใต้คำสั่งของเซ่ออลี่ปีศาจแห่งความมืดที่ไร้สติปัญญาส่งเสียงคำรามอย่างดุเดือด พลางระเบิดพลังที่แข็งแกร่งที่สุดปลุกกระแสน้ำทะเลจนปั่นป่วน หากมีสัตว์ทะเลขนาดใหญ่สร้างคลื่น ผิวน้ำทะเลก็จะม้วนตัวเป็นคลื่นสูงหลายสิบจ้างอ ภายในไม่กี่อึดใจชาวเผ่ามนุษย์ฉลามค้นพบความผันผวนในทะเล พวกเขาจึงเข้ามาเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจแห่งความมืด หืม พวกเจ้าเป็นใครกันกล้าบุกรุกพื้นที่ของเผ่ามนุษย์ฉลามโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือว่ากำลังถามหาความตาย ผู้คนเหล่านี้มีพลังแห่งความมืด ลมปราณของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งและดูเหมือนจะไม่ใช่คนดีอีกด้วย ทุกคนระวังตัวไว้ เฮ้ยช่างเร็วยิ่งนัก เมื่อผู้นำเผ่ามนุษย์ฉลามตักเตือนพรรคพวกของตน เสียงหัวเราะก็เข้ามาขัดจังหวะคำกล่าว ในเวลาเดียวกันเหล่าปีศาจแห่งความมืดหยุดคำราม ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกระหายเลือดจ้องมองไปที่เผ่ามนุษย์ฉลามที่อยู่ข้างหน้า มีบุคคลหนึ่งย่างออกมาจากกลุ่มปีศาจแห่งความมืดและยืนอยู่ท่ามกลางสายตาของชาวเผ่ามนุษย์ฉลามจำนวนมาก ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเซออลี่ ผู้นำทัพแห่งความมืดซึ่งกำลังจะเข้ามารุกรานเผ่าสมุทร บทที่ 1375 กลียุคแห่งความมืด 2 เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงมาที่ดินแดนแห่งเผ่ามนุษย์ฉลามของข้า ผู้นำเผ่ามนุษย์ฉลามกล่าวอย่างเคร่งขรึม เซออลี่มองไปที่เผ่ามนุษย์ฉลามเหล่านี้ราวกับมดตัวน้อยก่อนออกคำสั่ง เราเป็นคนของใต้เท้าติงถงมาที่นี่ในครั้งนี้เพื่อเกณฑ์พวกเจ้าและปกครองเผ่าทะเล จะเป็นการดีที่สุดหากเจ้ายอมเชื่อฟัง แต่ถ้าไม่ละก็ข้าคงไม่มีทางเลือกอื่น เกณฑ์พวกข้า เมื่อได้ยินเช่นนี้ชาวเผ่ามนุษย์ฉลามก็ผงะไปครู่หนึ่ง จากนั้นแต่ละคนจึงโกรธและเริ่มสาปแช่ง หากต้องการเกณฑ์พวกข้าจริงๆสงสัยคงจะยังไม่ส่างยังมึนเมาอยู่สินะถึงมาพูดเรื่องไร้สาระเยี่ยงนี้ พวกข้าคือเผ่ามนุษย์ฉลามผู้สูงศักดิ์ เจ้ามันเป็นสุนัขแบบไหนกัน ก็แค่นำสัตว์ประหลาดที่โง่เขลาไม่กี่ตัวมาเพื่อข่มขู่ให้พวกเราอยู่ใต้บังคับบัญชา ฝันไปเถอะอย่าไปคุยกับมันเลยเก็บมันให้หอมอดอ เผ่ามนุษย์ฉลามเป็นเผ่าพันธุ์ที่มักทำสงครามและให้ความสำคัญกับอาณาเขตของพวกเขามากณ บัดนี้เหล่าปีศาจแห่งความมืดไม่เพียงแค่บุกรุกอาณาเขตของพวกเขา แต่ยังกล่าวอย่างทะเล้นว่าจะมาเกณฑ์พวกเขา จะไม่โกรธได้อย่างไรเผ่ามนุษย์ฉลามบางคนที่กำลังเกรี้ยวกราดถึงกับระเบิดปราณเร้นลับออกมาพร้อมกำอาวุธในมือแน่น ลมปราณปรากฏขึ้นจนดูน่าเกรงขาม ดูเหมือนปีศาจแห่งความมืดที่ไร้สติปัญญาจะรู้สึกถึงโทสะของผู้คนแห่งเผ่ามนุษย์ฉลาม พวกมันเหมือนกำลังถูกจุดชนวนและแสดงอาการหงุดหงิดก่อนส่งเสียงคำรามโห่ร้องไม่ขาดสาย หากไม่ใช่เพราะเซออลี่พวกมันคงจะพุ่งปะทะเข้ากับเผ่ามนุษย์ฉลามเข้าแล้ว สถานการณ์เริ่มตึงเครียด เฮ้ย พวกเจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้วเอาเถอะแม้ว่ามันจะน่าเบื่ออยู่บ้างแต่ก็คงทำได้แค่วิธีของใต้เท้าติงถงเท่านั้น เซออลี่ส่ายศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเห็นเผ่ามนุษย์ฉลามที่กำลังจะปะทะกับปีศาจแห่งความมืด เซออลี่ก็หัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงเขย่าวขวัญ มือของเขาสั่นและในพริบตาเส้นใยพลังงานประหลาดพลันพุ่งออกมาจากฝ่ามือ ตรงกลางของเส้นใยแหวกออกมาพร้อมกับของเหลวสีดำหมึก 2-3 หยด เพียงไม่กี่หยดก็เพียงพอที่จะจัดการกับพวกเจ้าแล้ว เซออลี่กล่าวพลางชี้ไปยังของเหลวสีดำ และในขณะเดียวกันพลังแห่งความมืดเหลือล้นก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ของเหลวสีดำละลายลงในน้ำทะเลโดยพลัน พลังเข้มข้นพลันขยายเต็มพื้นที่ น้ำทะเลทั้งหมดเต็มไปด้วยพลังสีดำราวกับว่าถูกย้อมด้วยหมึกมหาศาลจนกลายเป็นสีดำสนิท แย่ละ นี่มันอะไรกัน พลังแห่งความมืดช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งและเลวร้าย เขาต้องการทำให้พวกเราถูกปนเปื้อน รอเรือ หรือว่าสัตว์ประหลาดที่ไร้สติปัญญาเหล่านี้จะมาจากไม่นะ หลังจากที่เซออลี่ใช้วิธีนี้ดูเหมือนจะมีเผ่ามนุษย์ฉลามถูกของเหลวสีดำพันล้อมรอบและแทรกซึมไปทั่วร่างกาย ข้าจะให้พวกเจ้าได้ลิ้มลองวิธีการพิเศษของพวกข้า เซออลี่หัวเราะเขาแกว่งมือเร็วขึ้น เสียงหวีดร้องตามมาไม่ขาดสาย ในไม่ช้าแววในดวงตาของเผ่ามนุษย์ฉลามเหล่านี้ก็หายไปอย่างสมบูรณ์ และสิ่งเหลือทิ้งไว้คือร่องรอยของความกระหายเลือดและพลังงานในร่างกายที่เปลี่ยนเป็นพลังแห่งความมืด ทั่วร่างกายอัดแน่นไปด้วยสีดำซึ่งดูสยดสยองอย่างยิ่งราวกับสัตว์ร้ายพร้อมจะอาละวาดได้ตลอดเวลา ตอนนี้มีกำลังคนเพิ่มมานิดหน่อย ดีละจะทำให้สหายของเจ้าถูกปนเปื้อนเป็นรายต่อไป เริ่มเลย หลังจากที่เซออลี่ผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจ เขาก็เข้าไปในส่วนลึกของเผ่ามนุษย์ฉลาม พร้อมกับเหล่าข้ารับใช้ชุดใหม่ เมื่อเซออลี่ดำดิ่งลึกลงไปพร้อมกับของเหลวสีดำที่เขาปล่อยออกมา ของเหลวจึงแทรกซึมไปทั่วร่างของเผ่ามนุษย์ฉลามจำนวนมาก และมีจำนวนผู้คนที่กลายเป็นมนุษย์ฉลามทมิฬมากขึ้นเรื่อยๆ พลังแห่งความมืดนี้เป็นเสมือนโรคระบาด ไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อเผ่า แม้แต่ที่อยู่อาศัยก็พังทลายกลายเป็นซากปรักหักพัง สิ่งที่ทำให้เผ่ามนุษย์ฉลามชิงชังที่สุดคือหลังจากศึกแต่ละครั้ง พละกำลังของเผ่ามนุษย์ฉลามจะลดลงอย่างมาก ทว่าพละกำลังหลังพ่ายแพ้กองทัพปีศาจแห่งความมืดนั้นกลับแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่พละกำลังเดิมไม่สูญหายแต่อย่างใด กองกำลังแห่งความมืดนั้นดุร้ายกว่าเผ่ามนุษย์ฉลามและมีพละกำลังมากกว่า อีกทั้งยังสามารถก่อแพร่การปนเปื้อนได้ง่าย ทำเอาเผ่ามนุษย์ฉลามที่เหลือรอดอยู่ขาดความมั่นใจโดยสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้ผู้เฒ่าแห่งเผ่ามนุษย์ฉลามเรียกกำลังพลทั้งหมดมาสู่เมืองหลัก จัดกลุ่มขบวนป้องกันขนาดใหญ่เพื่อต่อสู้กับกองทัพแห่งความมืดจนใจแทบขาด และในขณะเดียวกันก็ส่งสารไปยังอีก6เผ่าเพื่อเรียกพรรคพวกมาสนับสนุนกองทัพและสู้ในศึกสุดแสนวิปโยคนี้ ทำให้เผ่ามนุษย์ฉลามรอดพ้นจากการล่มสลายที่จะกลายเป็นเครื่องจักรสงครามไร้จิตใจกันทั้งเผ่าพันธุ์มาได้ อีก6เผ่าที่เหลือก็ได้รับความเสียหายอย่างมากในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกัน และผู้ฝึกยุทธหลายคนติดเชื้อจนกลายเป็นปีศาจแห่งความมืดและโจมตีผู้คนในเผ่าของตน ในเวลาเพียงไม่กี่วันมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ก็เต็มไปด้วยชาวเผ่าสมุทรและซากศพที่แปดเปื้อนกลายเป็นปีศาจแห่งความมืด หลายเมืองในโลกใต้น้ำทรุดโทรมหลังจากประสบกับสงครามอันน่าสลดใจ กำแพงเมืองโบราณเต็มไปด้วยช่องโหว่ คราบเลือดสาดเป็นบริเวณกว้างในมหาสมุทร กลิ่นเลือดคลุ้งไปทั่วมีเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดาในมหาสมุทรไม่กี่ชีวิตเท่านั้น เกิดความโกลาหลทุกซอกทุกมุม ทางทิศเหนือ เผ่าปีศาจแห่งโลกสวรรค์มัคคายุทธ เกิดกลุ่มเมฆหนาทึบค่อยๆปรากฏขึ้นบนท้องนภาบดบังแสงอาทิตย์ และพลังงานแห่งความมืดก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับมารร้ายลงมาเยือนโลกซึ่งทำให้หัวใจของผู้คนสั่นไหว บนกลุ่มเมฆแห่งความมืดนั้นมีปีศาจแห่งความมืดที่แสนดุร้ายและกระหายเลือดจำนวนมหาศาล ผู้นำทัพไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเซินถู เมื่อไม่กี่วันก่อนเซินถูได้เคลื่อนทัพขึ้นไปรุกรานอาณาเขตเผ่าปีศาจแห่งโลกสวรรค์มัคคายุทธจำนวนมาก และตัดศีรษะชาวเผ่าปีศาจในโลกนี้นับไม่ถ้วน ระหว่างนี้จึงคุกคามเผ่าปีศาจที่นี่และทำให้พวกเขากลายเป็นพวกของตนไปโดยปริยาย ทว่าเผ่าปีศาจของโลกสวรรค์มัคคายุทธเป็นพวกกระหายเลือดอย่างมาก ไม่เพียงแค่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นแต่ยังจู่โจมอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เซินถูทำได้เพียงแค่ใช้ทางเลือกสุดท้ายโดยใช้วิธีการที่ติงถงมอบให้เขาเพื่อสร้างการปนเปื้อนต่อเผ่าปีศาจเหล่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้เซินถูประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือหลังจากที่ปีศาจบางตัวติดเชื้อและกลายเป็นร่างแห่งความมืดในตอนแรก ปีศาจของโลกสวรรค์มัคคายุทธคนอื่นๆก็เริ่มรู้ทันเมื่อใดก็ตามที่พวกมันถูกปนเปื้อนด้วยพลังแห่งความมืดและกำลังจะเสื่อมสลาย พวกมันจะทำลายหัวใจของตนโดยตรง หรือกล่าวได้ว่าปลิดชีพของตน เซินถูไม่คาดคิดว่าปีศาจแห่งโลกสวรรค์มัคคายุทธเหล่านี้จะไม่ยอมตาย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งความมืด บางทีในสายตาของเหล่าปีศาจแห่งโลกสวรรค์มัคคายุทธ การถูกควบคุมหรือมีสติวิปลาสไปนั้นอาจเลวร้ายยิ่งกว่าความตายในกองทัพแห่งความมืดขณะนี้ มีบุคคลหนึ่งกำลังต่อสู้กับปีศาจแห่งความมืดกลุ่มใหญ่ เป็นฉากที่น่าสยดสยองยิ่งนัก ปราณสีดำหนาแน่นผนวกกันและปะทะกับสายอัศนี คลื่นพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวผันผวน ห้วงมิติแตกเป็นเสียงสายลมพัดหวีดหวิวและอัศนีปะทุออกมา ผู้ที่ต่อสู้เพียงลำพังกับกองทัพแห่งความมืดคือ สุกรที่มีร่างเป็นมนุษย์และอ้วนท้วนมาก ในขณะนี้จูกังเลี่ยถูกห้อมล้อมไปด้วยกองทัพแห่งความมืดกลุ่มใหญ่ แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับปีศาจแห่งความมืดมากมายเพียงลำพัง ทว่าจูกังเลี่ยก็ไม่ได้เสียเปรียบแม้แต่น้อย เขาถือคราดและฟันไปยังพวกมันพลังอันน่าสะพรึงกลัวและมหาศาลแผ่ซ่านไปทั่ว ก่อนโจมตีปีศาจแห่งความมืดเป็นชิ้นเนื้อในทันที และในขณะเดียวกันก็ปล่อยปราณเร้นลับน่าสะพรึงกลัวออกมาพร้อมกับอักขระพิศวง รูปทรงต่างๆเพื่อต่อต้านการรุกรานของกองกำลังแห่งความมืดเหล่านั้น ทว่ากองทัพแห่งความมืดก็เหมือนน้ำทะเลที่ไม่รู้จักหมดสิ้น หาก10ตนถูกสังหารอีกหลายร้อยตนก็จะขึ้นมาต่อสู้ เป็นเช่นนี้อยู่นาน แม้ว่าจูกังเลี่ยจะสิ้นลมหายใจ และคล้ายว่าลมปราณของเขาจะอ่อนลงมาก แต่ก็ยังคองอกผายไหล่ผึ่งราวกับเทพแห่งสงครามผู้ไร้เทียมทานซึ่งยังต่อสู้กับสัตว์ร้ายจำนวนมหาศาลอย่างขาดใจ ตาแก่เซินถูอย่าดีใจเกินไปโปรดหยุดเรียกลูกกระจอกและมาสู้กับข้าสัก300รอบสิ ฮือฮือ จูกังเลี่ยสะบัดคราดยาวก้าวฉืออ เสียงลมระเบิดออกมาตัดเหล่าปีศาจแห่งความมืดซึ่งอยู่ในขั้นอมตะออกเป็นสองท่อนก่อนชี้ไปที่เซินถูและตะโกน เจ้าหมูอ้วนยังทนทานต่อการถูกทุบตีได้อีกหรือ นี่มันเกินความคาดหมายของข้าจริงๆ แถมยังสกัดกั้นการปนเปื้อนจากของน้ำอันธการได้ แต่ข้าจะไม่ต่อสู้กับเจ้าหรอกหากเจ้ามีความสามารถมากพอจงสังหารลูกสมุนของข้าให้หมดก่อนที่จะมาต่อสู้กับข้า เซินถูขมวดคิ้วหลังจากยื่นมือออกไปเพื่อเรียกของเหลวสีดำที่อยู่ทั่วร่างกายของจูกังเลี่ยกลับคืน ของเหลวนี้ไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในร่างของจูกังเลี่ยได้แม้แต่ครึ่งทุ่นอ อีกทั้งยังสัมผัสถึงความสิ้นหวังและความหดหู่ใจได้จากน้ำเสียงของเซินถู จูกังเลี่ยเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกที่ทำให้เซินถูรู้สึกลำบากใจที่สุดหลังจากบุกมาทางตอนเหนือ ไม่เพียงแต่เขามีการบ่มเพาะที่ทรงพลังถึงขั้นสวรรค์นิรันดร์เท่านั้น ทว่ายังสกัดกั้นน้ำอันธการได้โดยไม่ถูกปนเปื้อนแต่อย่างใด เซินถูยังถือเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง อีกทั้งฐานการบ่มเพาะของเขาแข็งแกร่งกว่าจูกังเลี่ยมาก แต่หลังจากการต่อสู้กับจูกังเลี่ย เซินถูพบว่าตัวเองไม่อาจหาโอกาสเพื่อขึ้นนำได้เลย จึงใช้น้ำอันธการเพื่อให้กลับมาได้เปรียบอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้ผลจูกังเลี่ยเริ่มต่อสู้อย่างห้าวหาญมากขึ้นในท้ายที่สุด ด้วยความเข้าตาจนจึงทำได้เพียงใช้กลยุทธ์ฝูงชนรุมจู่โจมเพื่อปราบจูกังเลี่ยให้สิ้น แม้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ค่อยดีนักและไม่อาจมองเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ทว่าเซินถูมั่นใจว่าพละกำลังของจูกังเลี่ยจะเริ่มหดหาย และตราบใดที่เขาถูกล้อมรอบในที่สุดสุกรตัวนี้ก็จะถูกรุมถึงจนมอดม้วยในเวลาอันสั้น เมื่อคิดเช่นนี้เขาจึงโบกมือข้างหนึ่ง ปีศาจแห่งความมืดจำนวนมหาศาลพลันพุ่งไปข้างหน้า เหมือนกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ที่รุดฝีเท้าเข้าหาจูกังเลี่ยอย่างบ้าบิ่น ทว่าในเวลานี้บุคคลหนึ่งก็พลันพุ่งออกมาจากระยะไกลราวกับฟ้าร้อง พร้อมกระแทกปีศาจแห่งความมืดจำนวนมหาศาลออกไป ก่อนจะเหาะลงมายืนข้างๆจูกังเลี่ย บุคคลนั้นถือไม้เท้ายาวสีทองสวมชุดเกราะสีทองปกคลุมด้วยขนสีทองและมีปากแหลมคมซึ่งมาพร้อมกับแก้มลิง เขาคือราชาวานร ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าลิงเจ้าก็อยู่ที่นี่เหมือนกันหรือข้ากำลังสนุกกับการฆ่าฟันอยู่ในตอนนี้ จูกังเลี่ยหัวเราะขณะวาดคราดออกไป หลังจากที่ราชาวานรสังหารปีศาจแห่งความมืด2-3ตัวด้วยไม้เท้า ก็กล่าวด้วยโทสะ พวกมันมีกันมหาศาลหากข้ามาช่วยไม่ทันเกรงว่าเจ้าจะกลายเป็นหมูแดดเดียวไปนานแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น อย่าคิดว่าติงห้าวอสอนวิธีต่อกรกับพลังแห่งความมืดแล้วจะประมาทได้ ครั้งนี้ยังไม่เป็นไรเพราะของเหลวดำมืดนั่นของชายผู้นั้นยังคงอ่อนเกินไป หากเขามีพลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งกว่านี้ ข้าเกรงว่าเจ้าจะถูกแปดเปื้อนไปนานแล้ว เร็วเข้าไปได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยข้ารู้ดีแต่ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของพวกเจ้าที่คอยบอกให้เจ้าและผู้อมตะกระบี่ปีศาจหลีกเลี่ยงข้าตลอดเวลา เพราะในที่สุดก็มีบางคนยอมให้ข้าฝึกฝนข้าจึงมาที่นี่เพื่อลองฝีมือและดูว่าพวกนี้แข็งแกร่งแค่ไหน เอาละถึงเวลามันมือแล้ว จูกังเลี่ยกล่าวอย่างไม่รู้สึกรู้สา ราชาวานรถึงกับพูดไม่ออก ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครแต่เมื่อเจ้าอยู่ที่นี่แล้วอย่าพยายามหนีเลย เมื่อเซินถูเห็นว่าพวกเขากำลังจะวิ่งหนีจึงตะโกนเสียงดัง พลังแห่งความมืดในร่างพลันพลุ่งพล่านก่อตัวเป็นแสงสีดำเป็นชั้นชั้นห่อหุ้มบริเวณโดยรอบและขวางทางราชาวานรและจูกังเลี่ย ข้ายังมีลิงที่ต้องการจะหนีไปเจ้าคิดว่าจะหยุดได้หรือ ฝันไปเถอะ ทลายมันซะ จูกังเลี่ยตะคอกเสียงดังและจู่โจมไปพร้อมกับราชาวานร ไม้เท้าและคราดยาวก้าวฉืออเหวี่ยงออกไปพร้อมๆกันจนทะลุผ่านม่านแสงสีดำหนึ่งวานรหนึ่งสุกรกลายเป็นอัศนีที่พุ่งไปโดยไม่มีท่าทีที่จะหยุด พวกเขาบินข้ามท้องนภาโดยพลันก่อนหายไปจากทัศนวิสัยของเซินถู